นี่นะคะ วิธีการมัดถ้าว่าเราทำกินเอง <coughs> ไม่มีตอก ถ้าใครมีตอกใช้ตอก ใครไม่มีใช้เชือกกล้วยแบบนี้เลย อีกแบบหนึ่งก็คือใช้ใบเตยแห้งนะคะ ใช้ได้นะคะ เรามีวัสดุอะไรเราก็ใช้สิ่งนั้นนะคะ นะคะม้วน
ให้แน่นๆให้ให้
ม้วนแน่นๆนะ ให้ไปตรงถึงส่วนของเนื้อขนม ค่อยๆพับหักมุมอย่างนี้นะคะ เห็นไหมอ่ะค่อยๆพับลงไป ก็จะได้มุมสวย อีกด้านหนึ่งค่อยๆพับ พับแบบนี้นะคะ ลักษณะนี้อ่ะกดลงไปนะคะม้วน
ให้แน่นๆให้ให้
ม้วนแน่นๆนะ ให้ไปตรงถึงส่วนของเนื้อขนม ค่อยๆพับหักมุมอย่างนี้นะคะ เห็นไหมอ่ะค่อยๆพับลงไป ก็จะได้มุมสวย อีกด้านหนึ่งค่อยๆพับ พับแบบนี้นะคะ ลักษณะนี้อ่ะกดลงไปค่ะ แบบนี้ ม้วนนะคะ ม้วนไป ม้วนเสร็จเอามาดูตรงนี้นะคะ หักมุม หักมุมแล้วก็
ครับ
เอาพับลงอ่ะช้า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 ๆอ่ะหักมุมเข้าไปแล้วก็
ครับ
พับลงมานะคะ สอนวิธีมัดข้าวต้มมัดนะคะนำสองชิ้นมาประกบกัน แล้วก็ใช้ตอกมัดแบบนี้นะคะ เดี๋ยวจะให้ยายเล็กทำช้าๆให้ดูอีกนะคะ
อืมก็คือทำได้มาใช่ไหม
นี่นะคะ เอาไปทำขายนะคะ
บิด อ่าแล้วก็เสียบเข้าไป แล้วกลับ อึ๊บอึ๊บเดี๋ยวนะเอาไว้ไป ได้ได้เนี่ยตรงนี้ นี่ก็บีบนะคะเห็นไหม